กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ผมก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์เจดีย์ นะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็น สมเด็จวัดระฆัง พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ ที่มีความสวยสดงดงามนะครับ พระค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับ พระองค์นี้ ผ่านสภาพการใช้มาน้อยนะครับ ถือว่าเป็นพระเก่าเก็บ นะครับ พิมพ์เจดีย์วัดระฆังนี่มีหลายแม่พิมพ์นะครับเพื่อนพิมพ์เจดีย์เนี่ย ที่เขาตั้งชื่อกันเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ มีหลายแม่พิมพ์ แม่พิมพ์นี้สังเกตง่ายๆนะครับ มีเส้นสังกติ นะครับ อ่า เพื่อนดูนะครับ พระนี่สมบูรณ์แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลย นะครับ อ่าเส้นสังกติอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เข้าไปในซอกแขน นะครับ แล้วก็มี เส้นแบ่ง นะครับ หน้าตักชัดเจน ฐานเรียงเป็นรูปทรงเจดีย์นะครับ ก็ถือว่าแม่พิมพ์นี้สวยงามนะครับ เป็นพุทธศิลป์ที่มีความสวยงามอีกหนึ่งแม่พิมพ์ของวัดระฆังนะครับ อ่าเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่ส่งพระมาให้ผมดูเนี่ย เพื่อนๆนะครับจำรายละเอียด นะครับ หลักการดูก็คือดูผิวพระให้แห้งเป็นธรรมชาติไว้ก่อน นะครับ พระจะงอกมากงอกน้อยเนี่ย เพื่อนๆต้องดูสีผิวนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยว่า สีสันวรรณะของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ได้มาจากอะไร นะครับ ได้มาจากยางว่าน ได้มาจากสีนะครับ ที่มาจากธรรมชาติ เช่นดอกมงดอกไม้นะครับ ที่เขาหมักที่เขาผสมลงไปเนี่ยนะครับ กลายเป็นสีน้ำว่าน แล้วก็มาผสมกับเนื้อปูนสีขาวนะครับ แล้วก็สีน้ำมันตังอิ้ว นะครับ สีเหลือง นะครับ ออกเหลืองๆนวลๆสีน้ำมันตังอิ้วนะครับ เพราะฉะนั้น สีที่เขานำมาทำเกเนี่ย นะครับ เพื่อนๆสังเกตได้เลยมันเป็นสีเก๊นะครับ ดูแล้วไม่เป็นธรรมชาติ ดูแล้วเหมือนสีที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่ผ่านการผสมสีขึ้นมานะครับ แล้วนำมาผสมกับเนื้อปูน ถ้าเป็นสีน้ำว่านนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังของแท้เนี่ย เพื่อนๆสังเกตได้เลยสีเนี่ยนะครับจะออก แปลกๆเหมือนสีใบไม้ นะครับ สังเกตดูใบไม้แห้ง นะครับ อ่าใบไม้ที่ใกล้จะร่วง สีพระนะครับ จะออกไปทางโซนสีแบบนั้น เป็นสีธรรมชาตินะครับ จะไม่เหมือนกับพระเก๊นะครับ ที่สีของเขาเนี่ย จะทึบแสงนะครับ เพราะว่าอะไรเขาปั้นเนื้อปูนผสมสีมานะครับ สีสันวันนั้นจะไม่เป็นธรรมชาติ ความแห้งก็ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ อันดับแรกเพื่อนๆต้องดูความโหดแห้งของเนื้อพระนะครับ นะครับพระแท้นี่ ผิวพระ จะไม่ชื้นนะครับอ่าจะไม่เปียกแหละ เพราะว่าร้อยกว่าปีเกือบสองร้อยปีเนี่ยนะครับผิวพระนี่แห้งสนิท เนื้อปูนก็แห้งสนิทนะครับถึงคุณจะล้างมันก็แล้วแต่นะครับก็ไม่กี่วันความชื้นเหล่านั้นก็ระเหยไปหมดนะครับ เมื่อผิวพระแห้งสนิทดูเป็นธรรมชาติ นะครับได้เปรียบแล้วเพราะว่า เนื้อผงปูนนะครับผ่านเวลามาร้อยกว่าปีย่อม หดแห้งหมดแล้วนะครับความหดแห้งเนี่ย ก็ก่อเกิดแน่นอนนะครับผิวพระน้ำมันต่างๆจะคายขึ้นมาอยู่บน ผิวชั้นบนนะครับ สัดส่วนของน้ำว่านถ้าถึงน้ำว่านนะครับสีสันวรรณะ ก็แล้วแต่ว่าน้ำว่านสีอะไรนะครับ สีเหลืองเหลืองเข้มน้ำตาลนะครับมีหลากหลายสีสัน นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูให้ดี ดูความนวลดูความแห้งของผิวพระเห็นไหมครับ เนี่ยสีตังอิ้ว นะครับกับน้ำว่าน เพื่อนๆดูสิครับ ความนวลความหนึกนุ่ม ของเนื้อพระ เนี่ยนะครับความอดแห้งที่เป็นธรรมชาติ พระองค์นี้นะครับ แทบจะไม่ได้ค่อยผ่านสภาพการใช้เลย พระยังสมบูรณ์นะครับทั้งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับแล้วก็มีรองปูนสุก เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ พระแท้ที่เกิดการงอกระเหยนะครับของรองปูนสุกเนี่ย บริเวณเหล่านี้นะครับเนื้อชั้นในเป็นเนื้อปูนสุกนะครับคุณล้างยังไงคราบขาวๆเหล่านี้ ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นของเก๊เนี่ย นะครับที่เขามาโปะทับเอาไว้เนี่ยผมบอกเลยว่า คราบเหล่านั้นก็คือการทำเก๊ขึ้นมานะครับล้างคราบนั้นออกเนื้อด้านในก็ยังเป็นสีเดิม นะครับ อ่า ไม่เหมือนกับพระแท้นะครับพระเนื้อปูนสุกเนี่ยคุณล้างคราบขาวๆเหล่านี้คุณคิดว่าล้างออกไหมครับล้างไม่ออกนะครับ เนื้อชั้นในก็เป็นเนื้อขาวๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเนื้อบริเวณนี้นะครับที่เป็นรองปูนสุกเนี่ย ไม่มีสัดส่วนของน้ำว่านและไม่มีสัดส่วนของตังอิ้วนะครับเป็นเนื้อปูน ขาวๆนวลๆเนี่ยนะครับ เนี่ย นั่นคือพระแท้นะครับแต่ถ้าเป็นพระเก๊คุณล้างยังไงคราบเหล่านั้นก็ออกหมดนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเขาโปะมานะครับไม่ได้เป็นที่เนื้อ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับ อ่าพระที่ว่าละอองปูนสุกเนี่ยเนี่ยที่เรียกเนื้อปูนสุกเนื้อปูนสุกเนี่ย นะครับมันเป็นอยู่ที่เนื้อพระแล้วนะครับ ล้างยังไงก็ไม่มีทางล้างออกหมดนะครับจำผมไว้เลย นะครับถ้าเป็นของเก๊เนี่ยคุณล้างออกหมดแสดงว่าเก๊แสดงว่าลองพิมพ์มาโปะแป้งโปะปูนมานะครับ เบาก็เป็นแผ่นๆเลยนะครับ อันนั้น นะครับเป็นของเก๊ ของแท้เนี่ยดูละอองอย่างนี้นะครับเนี่ยดูขาวๆอย่างเงี้ย ไปล้างดูสิครับเนื้อชั้นในก็เป็นสีขาวๆอย่างเงี้ยก็เป็นเนื้อปูน นะครับล้างไงก็ล้างไม่ออก สัดส่วนตรงนี้บริเวณนี้ นะครับ สัดส่วนของปูนสุกเนี่ย ไม่มีสีตังยิ้วแล้วก็ไม่มีน้ำมันนะครับเนื้อชั้นในก็เป็นปูนสุกนะครับ นี่คือพระแท้เพื่อนจำผมไว้เลย นะครับ เพราะผมเคยล้างมาหลายองค์แล้วนะครับผมจึงเข้าใจว่าลักษณะของ ปูนสุกเหล่านี้นะครับล้างยังไงก็ล้างไม่หายนะครับ เพราะว่าเป็นที่เนื้อพระแล้วนะครับเรียกเนื้อปูนสุกเนี่ย งอกระเหยนะครับ เป็นทั้งด้านนอกและเป็นทั้งด้านในเลย นะครับล้างไงก็ล้างไม่หมดอ่ะ ออกไม่หมดออกหมดได้ไงมันเป็นที่เนื้อปูนอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นของเก๊ นะครับมันก็ล้างออกหมดสิครับเพราะว่าอะไรเพราะก็นำมาโปะเอาไว้ <coughs> นะครับ นี่หลักการพิจารณาอีกอย่างหนึ่งนะครับพระเนื้อปูนสุกเนี่ย นะครับ อ่าเพื่อนดูพิมพ์นี้ ดูน้ำมันที่งอก เห็นไหมครับ น้ำมันจะอยู่บนพื้นที่สูงเสมอนะครับ ความฉ่ำนวลความมันวาวของน้ำมันตังยิ้ว เนี่ยเห็นไหมฮะ ด้านล่างนี้เป็นปูนสุก พื้นที่ของปูนสุกส่วนมากจะไม่ค่อยเห็น ความมันวาวของน้ำมันตังยิ้วนะครับเพราะไม่มีน้ำมันตังยิ้วอาจจะเป็นสีน้ำว่านนะครับ อาจจะเป็นสีน้ำว่านบ้าง แต่ก็ไม่มีน้ำมันตังยิ้วนะครับ รองเหล่านี้จะเป็นลักษณะขาวๆขุ่นๆนวลๆนะครับ นี่คือธรรมชาติพระแท้ พระบางองค์นะครับเนื้อพระยุบหยดหดเหี่ยวเยอะนะครับงอกเยอะ ก็ขึ้นอยู่กับพระแต่ละองค์นะครับ สภาพการเก็บสภาพการใช้ไม่เหมือนกัน นะครับความสมบูรณ์ก็ย่อมแตกต่างกันไป และพระแต่ละ ครั้งแต่ละวาระเนี่ยสร้างแม่พิมพ์เดียวกันก็จริงนะครับแต่ไม่ได้ทำอยู่คนเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับสัดส่วนของมวลสารน้ำว่านอะไรต่างๆนะครับมันจะไม่เท่ากันทุกองค์ เราต้องทำความเข้าใจด้วย นะครับไม่ใช่ว่าพระองค์นี้สีเข้มแท้องค์นี้สีไม่เข้มเก๊ไม่ใช่ นะครับ เราต้องดู ธรรมชาติของเนื้อปูนนะครับเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจด้วย นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูความนวล ความโปร่งแสงนะครับของเนื้อพระ เห็นไหมครับ เนี่ยปูนดิบก็งอกเป็นริ้ว นะครับพระองค์นี้ ถือว่าสมบูรณ์มาก ผ่านสภาพการใช้น้อยนะครับ เนี่ยสวยงามมาก นะครับ เนี่ยเพื่อนดู นะครับ ชั้นนอกชั้นในเป็นปูนสุกด้านบนมีน้ำมันกับสีน้ำว่าน นะครับกับสีตังอิ้ว เนี่ยพระแท้เนี่ยดูไม่ยากนะครับเพื่อน ถ้าดูแล้วทึบแสงดูแล้วสีสันวรรณะเยอะเหลือเกินนะครับ ส่วนมากแล้วเป็นของเก๊ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ที่เป็นสีดำๆเทาๆอ่ะนะครับ เก๊ล้วนๆเลย พระเก๊ชอบทำเลียนแบบนะครับทำเลียนแบบก็ทำได้ไม่เหมือนนะครับ เมื่อเราดูธรรมชาติของเนื้อปูนเป็นยังไงก็ไม่เหมือนนะครับ สีสันวรรณะก็ไม่เป็นธรรมชาติเหมือนของแท้นะครับ เนี่ยเนี่ยสีน้ำว่าน สีตังอิ้วนะครับ เพื่อนๆต้องเข้าใจคำว่าสีสันวรรณะของ น้ำว่าน สีสันวรรณะของตังอิ้วด้วย นะครับ ว่าเป็นลักษณะยังไง พระที่ไม่ถึงน้ำมันตังอิ้วก็เป็นลักษณะเนื้อปูนสีขาวนั่นเองนะครับ พระบางองค์เนื้อหยาบ พระบางองค์เนื้อละเอียด เหมือนองค์นี้นะครับ พิมพ์เจดีย์องค์นี้เนื้อละเอียดนะครับ เนี่ยเนื้อพระผิวพรรณวรรณะเนื้อปูนละเอียดมากนะครับ สวยความหนึบแน่น เห็นไหมครับ พระบางชุดบางวาระบางองค์นะครับ บางครั้งที่เขาสร้างนี่แตกต่างกัน บางครั้งบางวาระนะครับ เนื้อปูนจะหยาบ นะครับ หยาบเป็นก้อน นะครับ ก็มี บางครั้งเนื้อปูนละเอียดก็มีนะครับ เพราะว่าสมเด็จพุทธจารย์โตท่านไม่ได้สร้างพระแค่ นะครับวาระเดียวนะครับ ท่านสร้างตลอด ท่านสร้างไว้เยอะนะครับ มากมายหลายกลุ่หลายวัดนะครับ หลากหลายพุทธศิลป์พิมพ์ทรงมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้ครอบครองพระแท้ มีโอกาสที่ได้เก็บสะสมพระแท้นะครับ อ่าพระองค์นี้ นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ให้หน่อย ท่านใดต้องการที่จะเช่าหา นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด นะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ได้ชมคลิปนี้นะครับ ท่านอยากจะได้พระองค์นี้นะครับ ไปบูชาไปเก็บสะสมนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่หลักหมื่นกลางๆนะครับ เขาเปิดไป ห้าหมื่น บาท ถือว่าไม่แพงนะครับสำหรับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ท่านใดสนใจเนี่ย นะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ ผมบอกเลยว่าผมพยายามลงพระนะครับ ในราคาที่ไม่สูงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังของแท้มีเยอะนะครับ มีเยอะ มีมากมายหลายแม่พิมพ์นะครับ เนี่ยพิมพ์นี้เขาก็จัดอยู่แบบว่าเขาเรียกไอ้พิมพ์นิยมนะครับ สำหรับเราเราไม่ได้แยกพิมพ์นะครับ เราไม่ได้แยกคำว่านิยมไม่นิยม นะครับสำหรับช่องการศึกษาพระสมเด็จเนี่ยผมบอกเลยว่า นิยมทุกพิมพ์นะครับ ที่สมเด็จพระจารย์โตสร้างไว้ เพราะเป็นของแท้ทั้งนั้น นะครับ เนี่ยเพื่อนดูความนวล ผิวพระนี่ละเอียดนะครับ เนื้อปูนละเอียดหนึกนุ่มสวยงาม ดูความบดเหี่ยวเห็นไหมครับ ถ้าได้ส่องจริงสวยกว่านี้ นะครับ ภาพถ่ายนี่ถ่ายไม่ค่อย ไม่ค่อยได้สัดส่วนของ องค์จริงเท่าไหร่นะครับ องค์จริงสวยกว่านี้เยอะนะครับ พระองค์นี้เป็นของเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ส่งมาให้ผม นะครับเขาส่งมาให้ดูแล้วก็ให้ให้นำมาถ่ายเลยนะครับ พระก็ยังอยู่ที่ผมอยู่ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ให้ผมตั้งราคาเองผมก็ตั้งห้าหมื่นก็พอ นะครับ ถือว่าตั้งในราคาที่คนอื่นเขาจับต้องได้ด้วย นะครับ ถ้าเขาได้ดูได้รับชมเนี่ยนะครับ เขาก็สามารถที่จะเช่าหาได้ ถ้าคุณเปิดเป็นสิบล้านสี่ห้าแสนนะครับ ถือว่าสูงนะครับ เพราะว่าพระสมเด็จวัดระฆังของแท้มีเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องตั้งราคามันสูงเวอร์นะครับ อันนี้ไปดูด้านหลังสักเล็กน้อย อ่านะครับ ด้านหลังนี่สีสันมันนะจะเข้มขึ้นนะครับ เนี่ยสีน้ำว่านเห็นไหมครับ เหลืองอมน้ำตาล เห็นไหมครับ สีน้ำว่านที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็สีก็เข้มบ้างอ่อนบ้างนะครับ สลับกันไปเห็นไหมครับ นี่เนื้อปูนสุก เนี่ยธรรมชาติของพระแท้แล้วผิวพระนี่แห้งสนิท เพื่อนดูนะครับ ถึงจะมีสีสันมันนะที่เข้มแต่อะไรครับ แต่เนื้อชั้นใน นะครับ เนื้อปูนแห้ง ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีคำว่าแห้ง นะครับ ไม่ชื้นก็ แข็งกระด้างไปเลย แข็งโป๊กไปเลยนะครับ เพราะอบมาอย่างดี เนี่ยพระแท้นะครับ ไม่ยุ่งยากดูแล้วไม่ซับซ้อนเพื่อนๆดูสิครับ ผิวพระ นะครับ แห้งเป็นธรรมชาติ นะครับ เนี่ยความนวลความหนึบนุ่มของเนื้อปูน นะครับ ก็ถือว่าสวยงามมาก เนี่ย เพื่อนๆดูไว้เลย เห็นไหมฮะ ดูแล้ว โปร่งแสงนะครับ ดูแล้วหนึบนุ่ม ดูแล้วฉ่ำนวลนะครับ มีความสวยงาม พระองค์นี้สวยมากนะครับ ไม่ได้ผ่านสภาพการใช้เลย นะครับ เพื่อนๆถือว่าสมบูรณ์มาก เป็นพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะครับ เพื่อนท่านใดสนใจก็ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็แคปภาพหน้าจอนะครับ ส่งมาที่ช่องทางไลน์ได้นะครับ หรือติดต่อโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ โทรมาสอบถามรายราคาอ่าโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ จะต่อรองเท่าไหร่ก็ผมจะให้ตกลงกับเจ้าของพระเขานะครับ ก็ตั้งให้ผมตั้งให้ห้าหมื่นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะนำพระของเพื่อนๆมาโปรโมทให้อีกนะครับ และนำเพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ